ตู้ที่ยึดไว้
ที่ ยึด สัตว์ปีกอะน่าจะเป็นนกพิราบแต่ตัวใหญ่มากเลย จำนวนเยอะเลยกับทางนรขกับทางทหารพรานอยู่แถวตลาดอินโดจีนนี่แหละเดี๋ยว พี่ประสานล่วงหน้าก่อน ได้ ไป ตอนนี้เลยเพราะตอนนี้พี่อยู่จุดเกิดเหตุอยู่ พี่อยู่จุด เริ่มร่วมกันรวมเพื่อมันไม่เข้าพรบพี่นะมันก็เลย ได้หมดแล้วก็พ่วงไปทุกพรบ ตั้งใหม่ก็ได้ตั้งใหม่แป๊บนึง เพราะว่า แต่ว่าถามว่า ปลอดภัยมันก็น่าปลอดภัยเพราะมันน่าจะ ออเดอร์ เอาอันนี้เลยตรงกลางมา จะภาพอยู่ตรงกลาง โอเค มาไล่
เดี๋ยวเราโอเคพอได้ครับได้เอาเต็มๆ ครับหนึ่งสองสาม
เลยเนาะเพราะว่าฝนมันตก มา ไป ไล่ชื่ออะไรไป เพราะว่าคงไม่ถ่ายรูปอีกแล้วล่ะ ถ่ายละ ส่งทางไลน์ก็ได้นะ
เดี๋ยว add ไลน์ผมมา
ครับ สะดวกดี